สมเด็จพระมหาวีรวงศ์กรรมการมหาเถรสมาคม เลขานุการสมเด็จพระสังฆราช ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เยี่ยมศูนย์ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในจังหวัดนครนายก ที่วัดพรหมมหาจุฬามณี อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ได้จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือโรงทาน ตามพระดำริสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โดยเจ้าวาดวัดพระครูโสพลพรหมรังสี ร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาหน่วยงานองค์กรต่างๆจัดขึ้น ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจแก่คณะสงฆ์ สมเด็จพระมหาวีรวงศ์กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม และในฐานะเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชจึงเดินทางร่วมในกิจกรรมที่ทางวัดจัดขึ้น เป็นประธานสงฆ์ประกอบพิธีไถ่ชีวิตกระบือสองคู่ถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชก่อนร่วมแจกถุงยังชีพอาหารน้ำดื่มกับประชาชนในพื้นที่จากสี่อำเภอในจังหวัดนครนายก โดยมีพระเทพรัตนมุนีรักษาการเจ้าคณะภาค สิบสอง เจ้าวาดวัดสะเกศราชวรมหาวิหาร นายณรงค์ทรงอารมณ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมในพิธี ทั้งนี้พระครูโสพลพรหมรังสีเจ้าวาดวัดพรหมมหาจุฬามณีกล่าวถึงการจัดตั้งโรงทานว่าได้จัดตั้งโรงทานตามพระดำริสมเด็จพระสังฆราชแจกจ่ายอาหารช่วยเหลือประชาชนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมให้กับ สองร้อยห้าสิบ หลังคาเรือน เปิดคัดกรองตามมาตรการสาธารณสุขตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกา พร้อมให้นำปิ่นโตหิ้วมารับข้าวและอาหารสองอย่างเพื่อลดขยะพลาสติก ส่วนเด็กจะได้รับขนมและปัจจัย ยี่สิบ บาท ขณะที่วัดจะจัดถุงยางชีพชุดใหญ่ไว้บางวันเพื่อลดการเดินทางให้กับประชาชนด้วย
จะตั้งศูนย์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ครับ แต่ว่าเริ่มดำเนินการตั้งแต่ ยี่สิบหก มีนามาแล้วนะครับ แล้วก็ดำเนินการ ในการเปิดศูนย์โดยท่านผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ ท่านณรงค์ทรงอารมณ์มาเปิดศูนย์วันที่ เจ็ด เมษายนนะครับ เปิดให้เป็นศูนย์โรงทานในพระดำริสมเด็จพระอริยสาวงคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปริญญานายก ประจำจังหวัดนครนายกครับ แต่ละวันประชาแต่ละวันที่ประชาชนมาอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ หลังคาเรือนครับ ครอบครัวนะครับ ทุกวันครับ ทุกวัน วันหนึ่งเราก็จะมีอาหารให้สองอย่างนะครับ มีผลไม้นะครับ ผลไม้ตาม ตามฤดูกาล แล้วก็มีขนมนะครับ ส่วนเด็กเราก็จะมี ค่า ค่ายังชีพแทนพ่อแม่ให้นะครับ วันละ ยี่สิบบาทนะครับ ก็ ญาติโยมก็บอกว่าถ้าเราไม่ทำก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครนะครับ เมื่อก่อนเราพึ่งโยมมาเยอะนะครับ เราได้รับข้าวปลาอาหารนะครับ ได้ ได้ ได้ทุกอย่างเลยครับ แม้กระทั่งปัจจัยนะครับ แต่เวลานี้มันเป็น มันวิกฤตจริงๆนะครับ เกี่ยวกับโรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ย ตอนนี้ญาติโยมก็ทำงานไม่ได้นะครับ แล้วก็ มีแต่ประสบปัญหาคือเรื่อง ภาระทางครอบครัวนะครับ เราก็เลยต้องแบ่งปัน แล้วก็แบ่งปันน้ำใจ ลดปัญหาภาวะเศรษฐกิจที่เขาทำงานไม่ได้นะครับ